เคยไหมคะ ที่รู้สึกผิดกับตัวเองจนนอนไม่หลับ นึกถึงแต่สิ่งที่ทำผิดพลาดไปวันนี้ แล้วก็โทษตัวเองซ้ำไปซ้ำมา ว่าทำไมถึงทำแบบนั้นทำไมถึงพูดแบบนั้น หรือเคยไหมคะ ถ้าเพื่อนเราทำผิดพลาด เราก็ให้อภัยเขาได้ง่าย ๆ แต่พอตัวเราเองทำผิดในเรื่องเดียวกันนั่นแหละ เรากลับให้อภัยตัวเองไม่ได้เลย สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการวิตามินใจ รายการจิตวิทยาย่อยง่าย ฟังสบาย ที่จะมาเติมวิตามินให้กับจิตใจของเราทุกคน มายเองนะคะ
สวัสดีครับทุกท่าน พี่ชายครับ วันนี้ได้มาคุยในเรื่องที่น่าสนใจมากเลยครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องการให้อภัยตัวเอง ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนคงเคยเจอ แต่อาจจะไม่รู้ว่าทำไมมันถึงยากขนาดนั้นนะคะ
จริงครับ พี่เคยอ่านงานวิจัยมาว่า คนเราให้อภัยตัวเอง ยากกว่าให้อภัยคนอื่นจริง ๆ นะครับ เพราะเรารู้จักตัวเองดีเกินไปครับ
ใช่เลยค่ะ ไมค์เคยอ่านมาเหมือนกันค่ะ ว่าเราเป็นพยานในความผิดพลาดของตัวเอง เราเห็นทุกรายละเอียด ทุกความคิดที่ทำให้เราตัดสินใจพลาดในตอนนั้น
ใช่แล้วครับ เหมือนเราเป็นทั้งผู้กระทำ พยาน ผู้พิพากษา และผู้ต้องหาไปพร้อมๆกัน นั่นแหละครับ มันเลยทำให้เราโหดร้ายกับตัวเองมากกว่าที่เราจะทำกับคนอื่น
อืนี่มันเหมือนเราสร้างศาลขึ้นมาในหัวของเราเองเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้พิพากษาที่เข้มงวดที่สุดด้วย
เห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ แล้วสิ่งที่น่าสนใจคือ การไม่ให้อภัยตัวเองเนี่ย มันส่งผลเสียต่อสุขภาพกายด้วยนะครับ
เอ๊ะ จริงเหรอคะ มันเกี่ยวกันด้วยเหรอคะ
เกี่ยวครับ เพราะเวลาเราเครียดกับตัวเอง ระดับ stress hormone มันจะสูงขึ้นครับ ทำให้ภูมิคุ้มกันลด น้ำตาลในเลือดสูง ความดันก็สูง ระบบย่อยอาหารทำงานผิดปกติ
โอ้ย แค่โทษตัวเองเฉยๆ ทำไมมันไปกระทบกับร่างกายด้วยล่ะคะ
เพราะเวลาเราโทษตัวเอง มันเป็น chronic stress ครับ คือความเครียดแบบเรื้อรัง ร่างกายของเราไม่ได้ออกแบบมาให้อยู่ในสถานะเครียดตลอดเวลาหรอกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ มันเหมือนเราเอารถไปวิ่งเครื่องยนต์แรงๆ ตลอดเวลา สุดท้ายรถก็เสียเร็วใช่ไหมคะ
นั่นแหละครับ แล้วยิ่งไปกว่านั้น บางคนเขาถึงกับไม่ยอมให้ตัวเองมีความสุขเลยนะ เพราะในใจลึกๆ เขารู้สึกว่าตัวเองไม่สมควรจะมีความสุข ไม่มีสิทธิ์ที่จะมีความสุข หลังจากที่ทำผิดพลาดไปนะครับ
เฮ้ยรู้สึกแย่ไปด้วยเลยค่ะมีประเด็นหนึ่งค่ะที่มาอยากถามพี่ชัยมาก การรักตัวเองกับการหลงตัวเองเนี่ยมันต่างกันยังไงคะ เพราะบางคนอาจจะกลัวว่าถ้ารักตัวเองมากไปจะกลายเป็นหลงตัวเองเงี้ยค่ะ
คำถามนี้ดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วมันต่างกันมากเลยนะครับ การรักตัวเองคือการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ยอมรับในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็ให้อภัยในความผิดพลาดได้
แล้วการหลงตัวเองล่ะคะ
การหลงตัวเองเนี่ยเป็นการหมกมุ่นกับตัวเอง คิดว่าตัวเองดีกว่า เหนือกว่าคนอื่น ให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินควร จนอาจจะกลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตได้เลยครับ
เอ้ยแตกต่างกันเยอะเลยนะคะนั่น งั้นการรักตัวเองที่ดีมันควรจะมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
มันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับ ข้อแรกคือการดูแลเอาใจใส่ตัวเอง ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ
เหมือนเราต้องทำตัวเป็นเพื่อนที่ดีให้กับตัวเราเองใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ และ 2 คือการเห็นคุณค่าในตัวเอง หรือที่เรียกว่า self esteem ยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น รู้สึกดีกับตัวเอง ยอมรับความผิดพลาด และให้อภัยตัวเองครับ และสุดท้ายคือการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นทักษะ ความชำนาญ หรือการพัฒนาทางจิตวิญญาณครับ
อ๋อ ดูแลตัวเอง ยอมรับตัวเอง และพัฒนาตัวเองนะคะ ว่าแต่พี่ชัยคะ มาอยากถามว่า คนที่ให้อภัยตัวเองยากเนี่ย เขามักจะมีลักษณะแบบไหนคะ
มีหลายลักษณะเลยครับ อันแรกคือชอบตำหนิตัวเอง มองเห็นข้อเสียของตัวเองมากกว่าข้อดีครับ
เออ นี่มันเหมือนใส่แว่นสีดำมองตัวเองเลยนะคะ
เปรียบเทียบได้ดีมาก แล้วอีกอันคือมี self esteem สูงเกินไปครับ
เอ๋แล้วไม่ขัดแย้งกับที่เพิ่งพูดไปเมื่อตะกี้หรอคะ
ไม่ครับ เพราะ self esteem ที่สูงเกินเนี่ย หมายถึงการตั้งมาตรฐานตัวเองไว้สูงมาก สูงแบบไม่สมเหตุสมผล เหมือนคาดหวังว่าตัวเองต้องสมบูรณ์แบบทำอะไรต้องได้ดีที่สุดเท่านั้นนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็น perfectionist นี่เอง พอทำได้ไม่ดีเท่าที่คาดหวัง ก็จะผิดหวังกับตัวเองมากเกินไป
ใช่เลยครับ แล้วก็ยังมีอีกลักษณะคือขาดความยืดหยุ่น ทำอะไรอยู่ในกรอบเป๊ะๆ จะมองสิ่งต่างๆ แบบ ถ้าอันนี้ไม่ใช่ขาว ก็แปลว่าดำเท่านั้น
อืม หมายความว่ายังไงคะ
คือเป็นคนที่คิดแบบ all or nothing ครับ ถ้าไม่สำเร็จ 100%ก็เท่ากับล้มเหลว คิดแค่นั้นเลย จะไม่มองว่าการทำได้ 70-80%ก็ดีแล้วแบบนี้ครับ
อ๋อ เป็นกับดักทางความคิดเลยนะคะเนี่ย จะว่าไปไมค์ก็เคยเป็นเหมือนกันค่ะ บางครั้งทำงานได้ไม่ดี100%ตามที่คิดไว้ ก็รู้สึกว่าตัวเองล้มเหลวไปหมด
ใช่เลยครับ แล้วผลของการจมอยู่กับความรู้สึกผิด มันจะทำให้เราไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความสุข หรือต้องการลงโทษตัวเองไงล่ะครับ
โห ฟังแล้วเศร้าเลยค่ะ เนี่ย ตอนนี้ไมค์ชักจะอยากรู้แล้วล่ะค่ะว่า แล้วเราจะเอาชนะความรู้สึกผิดกับตัวเองได้ยังไงคะ
วิธีแรกที่สำคัญมากคือ การยอมรับความรู้สึกครับ
อืม ยอมรับความรู้สึก มันหมายความว่ายังไงคะ
คือเมื่อเรารู้สึกเจ็บช้ำใจ เราต้องยอมรับว่าเรารู้สึกแบบนั้นจริง ๆ แค่ยอมรับเฉยๆนะครับ ไม่ต้องไปคิดรื้อฟื้นมันขึ้นมา เพราะการยอมรับจะทำให้ความรุนแรงของอารมณ์เชิงลบลดลงไปได้มากเลยครับ
อ๋อ เหมือนเราไม่ต้องไปต่อสู้กับความรู้สึกนั้นใช่ไหมคะ เพราะยิ่งต่อสู้มันยิ่งแรง
ใช่เลย มันเหมือนกับน้ำวน ยิ่งขัดขืน ยิ่งจมลึกลงไป แต่ถ้าเรายอมปล่อยตัวไปตามน้ำ เราจะลอยขึ้นมาได้ไงครับ
โห พี่ชัยเปรียบเทียบได้สุดยอดไปเลยค่ะ แล้วยังมีวิธีอื่นๆอีกปะคะ
อีกวิธีก็เป็นการระบายความรู้สึกครับ เช่น การร้องไห้ หรือการพูดคุยกับคนที่เราไว้ใจได้
ไม่เคยได้ยินมาว่าการร้องไห้มัน work จริง ๆ นะคะ เพราะเวลาร้องไห้ร่างกายจะปล่อยสารที่ช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้นออกมาค่ะ
ใช่ครับ มันเป็นกลไกธรรมชาติของร่างกายเลย แล้วการพูดคุยกับเพื่อนหรือครอบครัวก็สำคัญมากๆนะ
แต่บางคนเขาคิดว่าการเล่าปัญหาให้คนอื่นฟัง มันจะเป็นการไปรบกวนคนอื่นก็มีนะคะ
ก็เป็นความกังวลที่เข้าใจได้นะครับ แต่จริงๆ แล้วคนที่รักเราจริงๆ เขายินดีที่จะรับฟังนะ แค่เราต้องเลือกคนที่เหมาะสมและเวลาที่เหมาะสมหน่อยเท่านั้นเองครับ
ใช่เลยค่ะ มายคิดว่าถ้าเป็นมายมายก็คงอยากช่วยเพื่อนเหมือนกัน ถ้าเพื่อนมีปัญหา มายก็อยากให้เขามาเล่า มาระบายให้ฟังนะคะ
ถูกต้องครับ แล้วอีกวิธีที่สำคัญคือการเรียนรู้จากความผิดพลาด
อันนั้นมายชอบมากเลยค่ะ ให้คิดซะว่าความผิดพลาดเป็นครูใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความผิดพลาดเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน คนที่ไม่เคยทำผิดพลาดก็คงมีแต่คนที่ไม่เคยทำอะไรเลย การทำผิดพลาดถือเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตนะ ไม่ใช่สิ่งที่น่าอายอะไรเลยครับ
แล้วพี่ชายยังมีเทคนิคอื่นๆไหมคะ มายได้ยินคำว่า self compassion บ่อยมาก
อืมครับ self compassion มันก็คือการไม่ตัดสินหรือโทษตัวเองเมื่อผิดพลาด แต่ให้ปฏิบัติกับตัวเองอย่างอ่อนโยนครับ
ขยายความอีกนิดได้ไหมคะ
คือให้เราปลอบใจตัวเองเหมือนเวลาเราปลอบเพื่อนที่กำลังเสียใจเลยครับ เลือกใช้คำพูดที่อ่อนโยน คำพูดให้กำลังใจ ไม่เลือกใช้คำตำหนิใด ๆ ประมาณนั้นแหละ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แทนที่จะพูดกับตัวเองว่า โง่จัง ทำไมไปทำแบบนั้น เราควรจะพูดว่า ไม่เป็นไร ใครๆ ก็ผิดพลาดกันได้ ครั้งหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ ใช่ไหมคะ
เก่งมากเลยครับน้องไมค์นี่แหละคือ self compassion การพูดกับตัวเองเหมือนเพื่อนที่แสนดี
เออ แล้วเทคนิค ACT ที่มายเคยได้ยินมาล่ะคะ มันคืออะไรคะ
ACT เนี่ยย่อมาจาก Acceptance and Commitment Therapy ครับ เป็นเทคนิคที่จะเน้นการยอมรับและความมุ่งมั่น มี 6 องค์ประกอบ อันแรกคือ Defusion หรือการมีเจตคติที่ดีต่อตัวเอง คือการวิเคราะห์ความคิดเชิงลบต่อตัวเองครับ
เอ๋ช่วยยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เช่น แทนที่จะคิดว่า ฉันไม่เก่ง ให้เปลี่ยนเป็น ฉันกำลังคิดว่าฉันไม่เก่ง เห็นไหมครับ มันจะช่วยให้เราถอยออกมาดูความคิดของเราอย่างเป็นกลางครับ
โห แค่เพิ่มคำว่ากำลังคิดว่า มันทำให้รู้สึก soft ลงไปได้อีกเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่เลยครับ ส่วนที่ 2 เราเรียกว่าการขยายพื้นที่ภายในหรือ expansion ครับ วิธีนี้คือการให้ตัวเองมีพื้นที่ปลอดภัย โดยการหยุดสังเกตว่าเรารู้สึกยังไง แล้วค่อยๆ หายใจเข้าออกช้าๆ ลึกๆ แบบไม่ต้องเร่งรีบ เหมือนกับว่าเรากำลังเปิดพื้นที่ให้ตัวเองได้อยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ต้องรีบจัดการหรือผลักไสมันทันทีครับ
เหมือนการทำสมาธิไหมคะ
คล้ายกันนะครับ แล้วส่วนที่ 3 เรียกว่าการเชื่อมโยงกับตัวเองหรือ connection ครับ มันคือการที่เราหันกลับมาใส่ใจตัวเอง รับรู้ว่าเรากำลังรู้สึกยังไง อารมณ์ตอนนี้เป็นยังไง หรือเราต้องการอะไรอยู่ นี่แหละครับ คือ self awareness รู้จักตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น และไม่ละเลยความรู้สึกของตัวเองครับ
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ เพราะบางครั้งเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเรารู้สึกยังไงอะค่ะ
ใช่เลยครับ อันที่ 4 คือ values การให้คุณค่า คือการหาคำตอบว่าเราเป็นใคร และเป้าหมายชีวิตคืออะไร
อุ๊ย นี่คำถามใหญ่มากเลยนะคะ
ใหญ่และสำคัญมาก ๆ ครับ เพราะเมื่อเรารู้ว่าเราเป็นใคร เราจะภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นครับ และอันสุดท้ายคือ committed action คือการมีความมุ่งมั่น ตั้งเป้าหมาย แล้วทำตามแผนที่วางไว้
อ๋อ ฟังแล้ว ACT นี่เป็นระบบที่สมบูรณ์มากเลยนะคะ ครอบคลุมตั้งแต่การคิด ความรู้สึก ไปจนถึงการกระทำเลยค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วยังมีแนวคิดอีกอันที่น่าสนใจ คือพรหมวิหาร 4 เพื่อรักตัวเองครับ
เอ๊ะ พรหมวิหาร4เอามาใช้กับการรักตัวเองได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เป็นการเอาพรหมวิหาร 4 มาประยุกต์ใช้ 1. เมตตาต่อตัวเอง คือการดูแลสุขภาพกายใจ ทำสิ่งที่ตัวเองรักและมีความสุข 2. กรุณาต่อตัวเอง คือการหาทางออกเมื่อเครียดหรือกลุ้มใจ ในบางครั้งอาจต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญร่วมด้วยครับ
อ๋อ คือไม่ปล่อยให้ตัวเองทนทุกข์อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ 3. มุทิตาต่อตัวเอง คือการยินดีกับความสุขที่เข้ามาในชีวิต แม้จะเป็นสิ่งเล็กๆ น้อยๆ ก็ตาม และอันสุดท้าย อุเบกขาต่อตัวเอง คือการยอมรับและวางเฉย กับปัญหาบางอย่างที่อยู่นอกเหนือการควบคุมครับ
ว้าว นี่เป็นหลักธรรมที่นำมาใช้กับหลักจิตวิทยาสมัยใหม่ได้จริง ๆ เลยนะคะ แล้วถ้าเราต้องเจอกับวิกฤตใหญ่ ๆ หนัก ๆ แบบช่วงโควิดที่ผ่านมากันอีก เราควรดูแลสุขภาพจิตยังไงดีคะ
คำถามดีมากเลยครับ จริงๆ แล้วมีแนวคิดเรื่องพลังใจหรือ resilience หรือก็คือความสามารถของอารมณ์และจิตใจ
ในการปรับตัวและฟื้นตัวหลังเจอกับวิกฤต หรือเหตุการณ์ร้ายๆในชีวิตครับ
อืม เหมือนความยืดหยุ่นของจิตใจใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ ซึ่งถ้าขาด resilience เราจะเสี่ยงต่อความเครียด ซึมเศร้า หมดหวัง และในกรณีที่รุนแรงอาจถึงกับทำร้ายตัวเองได้เลยครับ
โอ้โหยแล้วอย่างนี้เราจะสร้าง resilience ได้ยังไงคะ
ต้องใช้แนวคิดพลังอึดฮึดสู้ครับ พลังอึดก็คือ I am strong หมายถึงสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง สงบ มั่นคง ควบคุมตัวเองได้ พลังฮึดคือ I have support คือการมีกำลังใจจากการสนับสนุนของคนรอบข้าง และพลังสู้คือ I can do better คือการต่อสู้เอาชนะอุปสรรค โดยเฉพาะทักษะการแก้ปัญหาและจัดการอารมณ์ครับ
เนี่ยใหม่นึกไปถึงตอนโควิดช่วงแรกๆอะค่ะ ตอนนั้นใหม่เครียดมากเลยค่ะ มันจะมีข่าวคนเสียชีวิตกันเยอะมากใช่ไหมคะ เราก็กลัวจนต้องอยู่แต่ในบ้านตลอดเวลา ไม่ได้เจอหน้าเจอตาใครเลย แล้วแถมงานก็เปลี่ยนแปลงเยอะ ต้องปรับเปลี่ยนอะไรกันยกใหญ่เลยค่ะ
เข้าใจครับ หลายคนเจอปัญหาแบบนี้ แล้วน้องมายจัดการกับมันยังไงครับ
ตอนแรกไมค์ก็โทษตัวเองเหมือนกันค่ะ ว่าทำไมปรับตัวไม่ได้ทำไมเครียดง่ายขนาดนี้ แต่พอได้อ่านหนังสือจิตวิทยา แล้วก็ลองฝึก self compassion แค่เปลี่ยนการพูดกับตัวเองจากทำไมฉันไม่เก่ง มาเป็นสถานการณ์นี้ยาก และลำบากสำหรับทุกคน ฉันทำดีที่สุดแล้ว
เก่งมากเลยครับ นี่แหละคือ self compassion ที่แท้จริงครับ
แล้วไมค์ก็เริ่มกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้น เช่น ออกกำลังกายที่บ้าน ทำอาหารที่ชอบ หรือโทรคุยกับเพื่อนบ้าง
ดีมากเลยครับ นี่คือการดูแลตัวเองอย่างรอบด้าน ทั้งกาย ใจ และสังคม
ใช่ค่ะ เลยได้เรียนรู้ว่าการยอมรับความรู้สึกมันสำคัญมาก ไม่ต้องเก็บอาการเครียดไว้คนเดียว
ประสบการณ์ของน้องมายเป็นตัวอย่างที่ดีมากเลยครับ เห็นชัดเลยว่าแนวคิดต่างๆ ที่คุยคุยกันมา มันเอาไปใช้ในชีวิตจริงได้นะ
แล้วพี่ชายค่ะ พอจะมีประสบการณ์เกี่ยวกับการให้อภัยตัวเองมาแชร์ให้ฟังกันบ้างไหมคะ
มีครับขอย้อนกลับไปตอนที่พี่อายุประมาณ 30 กว่าๆละกัน พี่เคยตัดสินใจผิดเรื่องการเงิน ทำให้เสียเงินก้อนใหญ่ไปหมด เศร้ามาก โทษตัวเองสุดๆ นอนไม่หลับอยู่หลายคืนเลยครับ คิดเรื่องนั้นซ้ำไปซ้ำมาว่าทำไมถึงโง่แบบนี้นะ
เข้าใจเลยค่ะ มันต้องเจ็บปวดมาก
ใช่ครับ แต่พอเวลาผ่านไป พี่คิดขึ้นได้ครับว่า ถ้าเรื่องนี้ไปเกิดกับเพื่อนของพี่ พี่จะด่าเขาแบบที่พี่ด่าตัวเองไหม
ๆ แล้วคำตอบคืออะไรคะ
ก็ไม่นะสิครับ พี่จะปลอบเขาบอกว่าใครๆก็ผิดพลาดกันได้ แล้วช่วยเขาหาทางแก้หรือผ่อนหนักเป็นเบาครับ
อ๋อ นี่เลยเป็นจุดเปลี่ยนของพี่ชัยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นทำให้พี่เริ่มฝึก self compassion พูดกับตัวเองให้อ่อนโยนกว่าเดิมครับ
แล้วมันช่วยได้ไหมคะ
ช่วยได้มากเลยครับ ไม่เพียงแต่รู้สึกดีขึ้น แต่ยังทำให้พี่มีพลังที่จะหาทางแก้ปัญหาอีกด้วยครับ
เป็นประสบการณ์ที่มีค่ามากเลยนะคะ ขอบคุณพี่ชัยที่แบ่งปันให้ฟังค่ะ
ยินดีครับ
แล้วพี่ชัยคิดว่าในสังคมไทยเราควรจะเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ เพื่อให้คนไทยดูแลสุขภาพจิตได้ดีขึ้น
คำถามดีมากเลยครับ พี่ว่าสิ่งแรกคือต้องลดสติ๊กมาหรือการตีตราเรื่องสุขภาพจิตก่อนครับ
จริงด้วยค่ะ สังคมไทยยังมองว่าใครไปหาจิตแพทย์แปลว่าบ้า ซึ่งมันไม่ใช่เลย
จริงครับ เราต้องทำให้เห็นครับว่าการดูแลสุขภาพจิตเป็นเรื่องปกติ เหมือนการดูแลสุขภาพกายนั่นแหละครับ
แล้วอีกอย่างคือการศึกษาใช่ไหมคะ ควรจะมีการสอนเรื่องสุขภาพจิตในโรงเรียนด้วย
ถูกต้องครับ ถ้าเด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่อง self compassion รวมถึงวิธีจัดการอารมณ์ตั้งแต่ยังเล็กๆ นะครับ เขาก็จะค่อยๆ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่รู้จักสังเกตสภาพจิตใจตัวเองได้ดี แล้วรู้วิธีดูแลใจตัวเองอย่างเหมาะสม ซึ่งเป็นทักษะสำคัญมากในชีวิตเลยครับ
แล้วในครอบครัวล่ะคะ ผู้ปกครองควรทำยังไงบ้างคะ
ผู้ปกครองควรเป็นแบบอย่างครับ ถ้าเราดูแลสุขภาพจิตตัวเอง ลูกก็จะเห็นและเรียนรู้ด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ และควรจะสื่อสารกับลูกอย่างเปิดใจ ไม่ใช่ปิดบัง หรือแกล้งทำเป็นเข้มแข็งตลอดเวลาด้วยค่ะ
สิ่งสำคัญคือทำให้ลูกเห็นว่า ความรู้สึกเศร้า โกรธ หรือเครียด มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนครับ ไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือควรถูกกดไว้ แล้วก็สอนเขาว่าเราทุกคนสามารถหาวิธีจัดการกับอารมณ์พวกนี้ได้ และยังใช้ชีวิตเดินหน้าต่อไปได้เสมอครับ
เยี่ยมไปเลยค่ะพี่ชัยคะ ก่อนจะจบรายการ พี่ชัยมีคำแนะนำอะไรไหมคะสำหรับคนที่อยากจะเริ่มฝึกการให้อภัยตัวเองอะค่ะ
เราอาจเริ่มฝึกจากเรื่องเล็กๆ ก่อนก็ได้นะครับ เช่น เวลาทำอะไรผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ แทนที่จะโทษตัวเอง ลองพูดกับตัวเองแบบใจดีๆ ว่า ไม่เป็นไรนะ คราวหน้าค่อยระวังให้มากขึ้น แบบนี้เป็นการฝึกความเมตตาต่อตัวเองที่ง่าย แต่ได้ผลครับ
อ่าฮะ ควรเริ่มจากการเปลี่ยนวิธีการพูดกับตัวเองก่อนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็ลองสังเกตว่าเวลาเราคิดลบกับตัวเอง เรากำลังพูดอะไรกับตัวเองบ้าง แล้วค่อยๆ เปลี่ยนเป็นคำพูดที่ซอฟต์ลงกว่าเดิม คิดคำพูดให้ดีเหมือนตอนที่เราจะปลอบใจเพื่อนเราเลยครับ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะแล้วถ้าเจอปัญหาใหญ่มากๆล่ะคะ
ให้จำไว้ว่าการขอความช่วยเหลือจากเพื่อน จากครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ ไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ
ใช่เลยค่ะ บางครั้งเราอาจจะคิดว่าต้องแก้ปัญหาคนเดียว แต่จริงๆ แล้วการขอความช่วยเหลือมันก็เป็นความกล้าหาญอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ถูกต้องครับ อีกอย่างที่อยากให้เตือนตัวเองเอาไว้ตลอดนะครับ ก็คือการฟื้นตัวทางใจมันต้องใช้เวลา ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน
บางคนพอเริ่มฝึก self compassion ก็คาดหวังว่าจะรู้สึกดีขึ้นทันที แต่มันไม่ใช่เวทมนต์นะครับ มันเป็นกระบวนการที่เราต้องค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ เหมือนการดูแลร่างกายแหละครับ ใจเราก็ต้องการการดูแลแบบนั้นเหมือนกัน
เหมือนการออกกำลังกายใช่ไหมคะ ต้องทำสม่ำเสมอกล้ามเนื้อถึงจะแข็งแรง
ใช่ใช่ การฝึกเห็นใจตัวเอง self compassion ก็เหมือนการออกกำลังกายให้กับจิตใจนั่นแหละครับ และอย่าลืมใจดีกับตัวเองบ้าง เพราะไม่มีใครดูแลแผลใจของเราได้ดีกว่าตัวเราเองอีกแล้วล่ะครับ ทุกคนมีคุณค่า ทุกคนสมควรได้รับความรักและการยกโทษ รวมถึงจากตัวเราเองด้วย
จริงที่สุดเลยค่ะ วันนี้เก็บเกี่ยววิตามินใจได้เยอะมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องการให้อภัยตัวเอง self compassion และการดูแลสุขภาพจิต
ดีใจที่เป็นประโยชน์ครับ และหวังว่าทุกคนจะเริ่มใจดีกับตัวเองมากขึ้นนะครับ
สุดท้ายนี้มาอยากจะฝากทุกคนไว้ว่า ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ การทำผิดพลาดไม่ได้หมายความว่าเราไร้ค่า แล้วการให้อภัยตัวเองไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันเป็นเรื่องที่ทำได้ และควรค่าแก่การลองค่ะ
ใช่ครับ จำไว้ว่าเราทุกคนสมควรได้รับความรักและความเมตตา โดยเฉพาะจากตัวเราเอง วันนี้ก็เริ่มต้นพูดกับตัวเองอย่างใจดีกันนะครับ
และถ้าใครต้องการความช่วยเหลือ อย่าลังเลที่จะขอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน ครอบครัว หรือผู้เชี่ยวชาญ การขอความช่วยเหลือเป็นสัญญาณของความแข็งแรง ไม่ใช่ความอ่อนแอค่ะ
ถูกต้องครับ และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการวิตามินใจ พบกันใหม่ในตอนหน้า พร้อมกับวิตามินใจที่เติมเต็มและมีประโยชน์ครับ
ขอบคุณพี่ชัยที่มาแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ดีๆ ให้ฟังค่ะ และขอบคุณทุกคนที่ฟังรายการจนจบเลยนะคะสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนค่ะ แต่เจอกันใหม่ตอนหน้าในรายการวิตามินใจ รายการจิตวิทยาย่อยง่าย ฟังสบาย เติมวิตามินให้จิตใจ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบเนื้อหารู้สึกว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจ และกดแชร์ช่องวิตามินใจให้เพื่อนๆด้วยนะคะ